สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ 4 ตุลาคม 2567พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรนะครับ เอา
ขายแล้วขายอีก เดี๋ยวมาได้ 1500ครับ
11,500 นะครับงัวเถา
ขายแล้ว
กระป๋องแป้ง งัวกระป๋องแป้ง 11,500 ครับ
11,500ครับ
11,500 สูงประมาณ 130นะครับ แม่แยกลูก
ลูกมัน
นะครับลูกเพิ่น
แต่แม่
นะครับยังแต่แม่นะครับสนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
080ครับ
080
158
158
9745
9745นะครับสนใจโทรมาสอบถาม
มาต่อเขียดยโสรับส่งฟรีครับ
ส่งฟรีเลยพี่น้องเขตยโสเนี่ยนะครับ คุณนะบุคันมาต่อราคาเนี่ยราคานี่
ลูกมันแยกลูกมัน
11,000ส่งฟรีในเขตยโสนะครับเนี่ยค่าน้ำเลี้ยงจังน้อยเนี่ย ครับ งัวผอมงัวผอมแม่น้องโอ้นี่ลูกไส้นี่มันดิ้นนี่มันบ่เป็นเสือกกัน มันบ่เป็นเสือกโอ้มันดิ้นมันดิ้นแต่มันยันมันยัน ครับ วัวกระป๋องแป้งมันครับข้อขาวหน้าขาวนะครับ ใส่ละ วัวสาว หางยาวๆ วัวสาว วัวสาว สาว สาวน้อยจักบาทครับสาวน้อย
17,500
17,500เอา อันนี้แม่เพิ่นมัน
อันนี้แม่ครับ
มานำกัน ตัวนี้จักบาทครับ
ขาย18,000
18,000ขายแล้วอันเหลือสาวน้อย สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดเนี่ยครับ
082ครับ
082
861
861
3867
3867นะครับ เดี๋ยวภาพเป็นยังไงครับ หนังหนาดีนะครับ สูงประมาณ 135 นะครับ เครื่องดำๆใหญ่ๆเลยพี่น้องครับเครื่องดำๆใหญ่ๆเลยนะครับ ตาดำขอบหน้าดำขอบหูดำ ตัวนั้น18,000มันขายแล้วนะครับ ตัวแม่มันนะเป็นงัวนาคนะครับงัวใหญ่นะครับ สูง140อยู่เด้อ18,000ขายเป็นงัวเหนือเนี่ย อันนี้หมื่น ราคาอยาก นะครับ ราคาดีนะครับวันนี้นะครับ ราคาอ่อนๆนะครับ คนซื้อก็หลายพี่น้องได้ขายดีนะครับ ครับ ได้ขายดีแท้นะนั่งเวียดนามในห้างเวียดนาม อยู่เลาะคุยกัน งัวเหล่ งัวเหล่ อีเหล่แม่มัน ไหนราคากันอยู่ เป็นตอนราคากันอยู่นะครับ โอ้ย อันนั้นงัวหางดอก งัวหางดอก เนี่ยมันยางเลาะ ฟ้าผมมานี่นะครับ มื้อนี้ลูกค้าหลายนะครับมื้อนี้ลูกค้าหลายนะครับ เล่แม่ลูก ลูกค้าหลายมื้อนี้นะครับ ลูกค้าหลาย ครับ แม่ลูก แม่บามันลูกกัด เล่ดำเป็นกัด แม่ค่าจะบาทครับแม่ลูก
16,300ครับ
16,300พี่น้องนะ16,300แม่ลูกลูกตัวแม่พี่น้องครับงัวจอยครับ ผอมนะครับงัวผอมทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ16,300สั่นนะ16,300นะครับแม่ลูกลูกแม่นะครับ ครับ16,000แม่13,000ลูก300ลูก3,000นะ ครับ อันนี้แม่ม่านครับ เป็น
แม่แยกลูก
แม่แยกลูก ค่าจะบาทครับ
24,500ครับ
24,500สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
เดี๋ยวก็ได้ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ดูเบอร์ก็ได้088
088
011
011
6692
6692นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะ20,000 กว่าบาทนะ แม่แยกลูกโครงสร้างใหญ่ๆนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆนะครับเครื่องดำๆนะครับ เอาสีมุมบักตาลสุกนะครับหัวมุมนะครับ สูงร้อยแต่150ดอกพี่น้องครับแต่150เลย เล่แม่ลูกลูกตัวแม่ โอ้นั่นหยอกกันดีแต่เล็กน้อย ขี้ดื้อหยอกกันดีแต่ดี แม่ลูก แม่ลูกเพิ่นสิให้เบอร์บ่ ครับเสียชะโลเล่ ครับเสียชะโลเล่มันคือบ่ ครับ แม่สูง140บวกนะครับ145อยู่เลยนะครับ140บวกนะครับโครงสร้างใหญ่ แม่ลูกลูกตัวเมีย แม่ลูก แม่ลูกเบิ่งโครงสร้างใหญ่มั้ย ตึงเลยนะ เอา แม่ลูกเจ้าบาทครับแม่ลูก
37ครับ
37,000ครับแม่ลูก37,000นะครับแม่ลูกลูกตัวเมียนะครับโครงสร้างใหญ่ๆ ชาโลเลตเนาะครับ นอนคอกเปียกครับนอนคอกเปียก เลยบ่หนีปานใดนะครับ ครับชาโลเล่37,000ครับ อันนี้แม่เดียวป่ะครับเนี่ย แม่ลูกคือกัน แม่ลูกค่าจักบาทครับพวกนี้
26ครับ26
26,000โครงสร้าง สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
081
081
768
768
3295
3295นั่นครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับยางวน ไอ้มินพายางวน
ปืนน้ำคนมาเสียเนาะ
นี่แม่ลูกนะครับแม่ลูกลูก ครับ แม่เล่ลูกมั่นนะครับแม่เล่ลูกมั่นนะครับ นะครับ สูง140อยู่หรอกนะครับสูง140อยู่นะครับ แม่ลูกลูกแม่นะครับแม่ลูกลูกแม่ ขามือนี้ อ่อนๆนี่ไหมพี่น้อง โอ้เล่ดิ เล่ใหญ่ๆ คือต่อราคากันอยู่ เดี๋ยวภาพบังเล่กันนะ เพิ่นต่อราคากันอยู่ กับพ่อไปได้อยู่นะครับโครงสร้างพ่อไปได้นะครับ มันดินงัวหน่อยมัน ไอ้หามเวียดนามหาซื้องัวเนื้อเนี่ย ไอ้หามเวียดนามหาซื้องัวเนื้อนะครับ ซื้อดี ซื้อดีกันเวียดนามซื้อทั้งงัวทั้งควายนะครับ ตกปีนี้มาซื้อดีครับ แต่กี้งัวมีแต่งัวเลี้ยงนะครับ เวียดนามบ่กล้าซื้อพี่น้องครับ ทุกมื้อนี้ซื้องัวเนื้อ ราคาอ่อนแล้วซื้อดีนะครับ แม่ม่านเหรอเอ้า เหล่ทองเงี้ยค่าจักบาทเนี่ย แม่ลูกลูกผู้ครับ
แม่นครับ
ค่าจักบาทครับเปิดไปรับเนี่ย
ตอนลูกมันขายแล้วครับ
โอ้ขายแล้ว
เลี้ยง
แม่นี่เปิดจักบาทครับ
เปิด20,000
20,000อ๋อหยอกกันเลย ครับ ครับชาโลเล่พี่น้องครับ20,000นะสัน มันเป็นตอนราคากันเลยนะครับไปนะครับเอาขอบคุณหลายๆนะครับ เดี๋ยวมีก็สิขอตัวกลับบ้านแล้วล่ะนะครับมื้อนี้ผู้ชมหลายแห่งนะครับ ครับ ชมหลายแห่ง 13,000 สั่นแม่นี่นะครับเอา งัวสาวงามๆมีแต่บ่ถึง 20,000 นะครับหมื่นกลางๆนะครับ ครับมื้อนี้งัวอยู่คำเตยถูกนะครับมื้อนี้ครับ ราคาอ่อนนะครับงัวถูกนะครับเอา ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ฟ้าวซื้อได้พี่น้องนะมาซื้อเลยเนี่ยนะครับ มื้อนี้คนหลายก็งัวพี่น้องนะครับ มื้อนี้ผู้ชมหลายก็งัวนะครับไปนำไอ้มิน